สวัสดีครับผมพบกับผมอีกหนึ่งครั้งนะครับผมมิตซูบิชิยอดรักครับผมวันนี้ยอดรักจะพามาดูตัวกระบะมิตซูบิชิ4ประตูตัวเตี้ยหน้าหล่อครับผมตัวนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับติดล้อแม็กหล่อๆแบบนี้เลยครับผมติดตั้งให้พร้อมจากโชว์รูมครับใครอยากได้แคมเปญทักเรามาได้ครับ ก่อนอื่นนะครับผมยอดรักขออนุญาตแนะนำก่อนตัวกระบะ4ประตูตัวเตี้ยตัวนี้นะผมมีอยู่รุ่นเดียวครับนะฮะมาในรุ่นของเกียร์ธรรมดาครับ เกียร์ธรรมดาตัวเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับผม มาในสีขาวครับผมคันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูว่าตัวนี้มีอะไรพิเศษน่าซื้อหรือเปล่านะครับผมเรามาดูกันครับผมว่าตัวนี้เหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับเชิญเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับผมจะบอกว่าหน้าตาของกระบะตัวเตี้ยมิตซูนะครับผมจะเหมือนกันหมดเลยนะครับระหว่างตัวแคปตัวเตี้ยหรือ4ประตูนะครับหน้าตาเขาจะออกมาเหมือนกันหมดเลยนะครับจะบอกว่าตัวเดิมๆของตัวรถตัวนี้เป็นตัวล้อแม็กอยู่แล้วนะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ16ครับเป็นล้ออลอยนะครับแต่ตัวนี้เราทำพิเศษให้สำหรับลูกค้าสายซิ่ง ชอบหล่อๆนะครับผมเราติดตั้งล้อแม็กแบบนี้ให้ครับผม อย่างหล่อเลยครับผมมาจากโชว์รูมนะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษจากทางเราครับ ตัวไฟหน้าตัวนี้จะบอกว่าไม่ใช่เป็นไฮโดรเจนแล้วนะครับเป็นตัวไฟซีนอนนะครับผมเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมสีขาวๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ โคมข้างล่างนะครับผมเป็นโคมไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ หน้ารอเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีครับเหมาะกับรถสไตล์แบบบรรทุกบ้างนะครับผมบรรทุกบ้างนะครับ ไม่สูงมากครับเหมาะกับสไตล์ครอบครัวต่างจังหวัดนะครับ ตัวนี้นะครับผมมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับนี่ครับผม หูช้างเป็นสีเงินครับมือเปิดด้านข้างเป็นสีเงินเหมือนกันครับผม บอดี้ของตัวรถเท่ากันนะครับระหว่าง4ประตูนะครับผมตัวเตี้ยกับตัวยกสูงนะครับ ตัวเตี้ย4ประตูตัวนี้นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้จะไม่มีกันชนท้ายนะครับติดตั้งมาให้นะครับรุ่นนี้เหมาะกับบรรทุกนะครับออกต่างจังหวัดนะครับมีไฟเบรกท้ายนะครับผมที่หลังรถนะครับผมที่ฝากระโปรงนะครับแล้วก็มือเปิดนะครับผมเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ ไฟหลังรถนะครับเหมือนกันเลยกับรุ่นทั่วๆไปของ4ประตูนะครับ เป็น LED เหมือนกันนะครับผมเป็นไฟหลังรถ LED นะครับผมบอดี้ภายในเท่ากันครับเพียงแต่ว่าเป็น4ประตูตัวเตี้ยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับผมว่าหน้าตาของเขาเป็นแบบไหนนะครับ ตัวกุญแจของตัวกระบะ4ประตูนะครับเป็นตัวกุญแจรีโมทนะครับเมื่อเรากดล็อกรถนะครับเห็นไหมครับสังเกตกระจกมองข้างจะพับนะครับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างก็จะกระพริบนะครับผมเมื่อเรากดปลดล็อกนะครับกระจกมองข้างจะกางออกครับผม ตัวกุญแจนี้ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับผมนะ ของตัว4ประตูนะครับเป็นกุญแจแบบ บิดคอนะครับรีโมทนะครับผม แบบกระจกไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะผมว่าหน้าตาของเขาเป็นแบบไหนนะครับ 4ประตูภายในนะครับผมจะเป็นโทนสีดำนะครับผมสังเกตง่ายๆเป็นโทนสีดำนะครับตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับผม two-tone เห็นไหมครับเบาะผ้าแบบ two-tone นะครับผมตัวปรับพนักพิงนะครับผมเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ตัวเลื่อนหน้าหลังจะอยู่ด้านล่างนะครับผม ฝากระโปรงหน้านะครับผมกับตัวฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวกระจกไฟฟ้าเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะครับฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะครับผมนี่ครับมีระบบล็อกกระจกให้ด้วยนะครับผมมือเปิดด้านในเป็นสีดำแบบนี้นะครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยนะครับติดตั้งมาให้พร้อมนะครับ มีลำโพงทุกประตูเลยนะครับผมกับตัว4ประตูรุ่นนี้นะครับ ขยับขึ้นมานะครับกระจกปรับด้วยไฟฟ้าทั้ง4บานเลยนะครับผมนี่ครับ ปล่อยไฟฟ้าทั้งหมดกุญแจเป็นบิดคอไขสตาร์ทนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นยูริเทน3ก้านแบบนี้ครับมีถุงลมนิรภัย2คู่หน้าครับ ตัวนี้นะครับผมจะบอกว่าตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ตัดด้วยขอบสีเงินครับด้านหลังสุดนะครับสังเกตเห็นง่ายๆนะครับผมจะเป็นแบบ ลายสกรีนนะครับผมเป็นแบบ carbon print นะครับผมแบบสวยงามนะครับ ระบบการแจ้งเตือนก็จะแจ้งที่หน้าปัดนะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องเสียงนะครับเป็นแบบ ตัวใส่ CD MP3 นะครับผม ตัวปรับวิทยุตัวเปิดนะครับผมตัวปรับแอร์ไฟฉุกเฉินนะครับผมตัวนี้มีตัวเสียบสาย USB ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ติดตั้งมาให้พร้อมครับ ตัวเกียร์นะครับเห็นไหมครับผม เกียร์ของ Mitsubishi ตัวนี้จะเป็น5 speed นะครับผมและก็เกียร์ถอยหลังครับ แป้นเกียร์เป็นแบบนี้ครับมือเปิดมือจับนะครับผมที่วางแก้วนะครับผมตัว ที่เท้าแขนนะครับ ด้านในของตัวที่เท้าแขนนะครับผมตัวนี้ก็จะมีสายจ้ำนะครับผมข้างในให้ด้วยนะครับ120 โวลต์นะครับ เราเลื่อนมาที่ด้านหลังด้านบนนะครับนะฮะ กระจกมองหลังนะครับ อันนี้เป็นพวกใส่แว่นตานะครับผมอันนี้ไฟเก๋งนะครับ อันนี้ครับผมกระจกแต่งหน้านะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับติดตั้งมาให้นะครับผม แล้วก็มือเปิดนะครับผมมือเขาเรียกว่ามือจับโหนนะครับเห็นไหมครับเนี่ยด้านหลังนะครับ ติดตั้งมาให้ทั้งหมดนะครับ ห้องผู้โดยสารของ4ประตูมิตซูค่อนข้างกว้างขวางนะครับผมนั่งสบายเลยนะครับตัวเบาะเป็นแบบสปอร์ตนะครับกระชับครับผมนี่ครับห่อหุ้มสรีระได้ดีอย่างดีเลยนะครับผมเบาะเป็นเบาะผ้าแบบระบายความร้อนได้ดีครับ เรามาลองนั่งด้านหลังกันดูนะครับผม ด้านหลังนะเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับอย่างที่บอกไปนะครับลำโพงทุกๆ4ประตูนะครับภายในเป็นเบาะผ้านะครับผมนั่งสบายนะครับ ถ้าเราจะเปิดด้านหลังถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมดึงให้ดูนะครับ ข้างหลังก็จะมีที่เก็บอุปกรณ์นะครับผมของตัว4ประตูพวกแม่แรงนะครับผมพวกประแจนะครับเก็บไว้ให้ด้านหลังอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งด้านหลังกันนะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้จะมีที่เขาเรียกว่าใส่สัมภาระนะครับเห็นไหมครับ นี่ด้วยนะครับ เมื่อเรานั่งด้านหลังนะครับ เราดูทัศนวิสัยของด้านหลังดูนะครับ ด้านหลังเห็นตัวเครื่องเสียงนะครับ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ตัวจอนะครับ ทัศนวิสัยเนี่ยบอกได้เลยว่าอย่างโอเคเลยนะครับผม กว้างขวางนั่งสบายครับ ใครที่อยากได้ 4 ประตูรุ่นนี้ผมแนะนำเลยนะครับ กับตัวนี้ครับ ตัวดีเซล 2005 รุ่น GLX 4 ประตูครับผมมีหลายสีให้เลือกครับ ใครอยากได้สีไหนทักมาได้นะครับ ยอดรักฝากกดติดตามในเพจด้วยนะครับผมแล้วก็ใน Facebook ด้วยนะครับ ใครอยากได้โปรโมชั่นรุ่นไหนทักมาได้นะครับกับหรือจะเป็นตัวนี้นะครับผมตัว 4 ประตูตัวเตี้ยหน้าหล่อแบบนี้นะครับผมแคมเปญมีหลากหลายให้เลือกครับ มีทั้งตัวกระบะตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับผมตัวทั้งติดแม็กนะครับผมตัว 4 ประตูตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับแล้วก็ตัวกระบะยกสูงทั้งหมดนะครับ แอททราจมิราจนะครับผมปาเจโร่สปอร์ต Xpander Xpander Cross นะครับผม มีให้ลูกค้าเลือกครับ มากมายหลากหลายนะครับผมในเรื่องของแคมเปญนะครับฝากกดไลค์กดติดตามในเพจและ Facebook ด้วยนะครับยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Facebook ไว้ด้านล่างนะครับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์นะครับจะมีวิดีโอรุ่นอื่นๆด้วยนะครับผมกดติดตามผมได้นะครับวันนี้ยอดรักขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ